ที่ทุกท่านเนาะครับมื้อนี้รบกวนเวลาสร้างเสือจักหน่อย ออกแบบพญานาคติ โอ้ครับเดี๋ยวขึ้นไปเบิ่งครับไอ้สร้างเสือมาผีมาอยู่ข้างล่างป๊าด เฮ็ดหยังนี่คือมางามแท้นี่
พญานาค
พญานาค ป๊าดเฮ็ดพญานาคเนาะครับ
แล้วจะเรื่องเดียวนั้นนะเด้อ
ไอ้ ครับ
สัมภาษณ์เสร็จแล้ว
ครับผมสร้างเสือกำลังงานออกมาเนาะครับเพิ่นเฮ็ดงานอยู่มื้อนี้มีลูกน้องทีมงานจักคนครับสร้างเสือสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับเกี่ยวงานหาคนหายไปแล้วสาม
โอ้ลากเกี่ยวเขาแล้ว
เกี่ยวเขา
ลูกสาวนา
ไปเมื่อวานไปเมื่อนี่ละมื้อว่านนี่ละว่านมาอยู่
โอ้ได้ยินข่าวว่าเลี้ยงปั้นช่วยกันแล้วก็เฝ้าไปเกี่ยวเขา
เร่ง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 เอ้ยเอา
ครับอันนี้นี่บอกองค์พญานาคไอ้ครับจักเสียนนี่ครับไปสร้างเสย
ไปไล่ เสียนเดียวเสียนเดียว
เสียนเดียวสององค์เนาะ
สอง
ครับสิเป็นองค์สีใดครับสร้างเสย
ก็ยังบ่รู้ต้องถามปู่เบิ่งปู่เรามักสีใดก็ถามปู่เบิ่งแหละ
โอ้ยังบ่ดูรอถามปู่แค่นึงปู่ก็
ถามปู่อีกเทื่อนึงว่าเรามักสีใด
ปู่ก็สิว่าแล้วแต่สร้างเสยคือเอาน่ะ ครับผมสร้างเสยงวดนี้บ่ฝันบ่เนาะ
ว่าเมื่อคืนฝันว่าได้ไปกินข้าวไหม
ฝันว่าได้ไปกินข้าว
ลักกินข้าวเขาแม่ดิม
โอ้สร้างเสยบ่ไปลักกินข้าว
เขา มันสูงเด้มันต้นซ้ำอัน ต้นไผ่หุ่นไหม
โอ้ต้นซับต้นไผ่ ครับผม ครับสร้างรัดไปเก็บบักไม้บักหยังไงเด้อครับไกลไกลหลาย
เอาลักไปเอาเลย
ครับ บักไม้
เดี๋ยวกำลังอันนี้อยู่
ครับ ครับผมโอ้
ให้เราไปแล้วอยู่นี่ยากอยู่
ครับ ไอ้พระมหาเจดีย์นี่ข้างบนแล้วเบิดแล้วบ่สร้างเสย
ครับเลี้ยงสัตว์ตัว
โอ้เหลือชัด
สัต
ครับสิได้ใส่ชัดอีก
ว์นี่ก็ได้เอาต้นไม้ที่นี่ออกไปเคี่ยนใหญ่หรือไม่ยกขึ้น
ครับผมโอ
ทำพิธียกขึ้น้ต้นยี่เทินขึ้นแม่น
ทำพิธียกชัดใหญ่ขึ้น
แต่ชัดไปถามมันก็ว่านั่นนี่ได้แสนขึ้นอยู่นี่
แสนขึ้น ชัดใหญ่มันบ่ครับ
เป็นโลหะแม่นเก่าสั้น
ครับสิไปใส่ตัวสูงๆเนาะ
เหล็ก เหล็กเหล็กนี่มันสิมีบูทไม่เห็นนั่นล็อกลงเลย
โอ้ครับเอาที่
เหล็กเขาสิเสียบลง
โอ้ครับ
เสียบลงเขาก็ยัดปูนแล้วเขาก็ล็อกเลย
เห็นอยู่เห็นอยู่
โอ้สัตว์นี่สูงหลายปานใดครับแต่สูงตัวสัตว์นี่
เก้าสั้นก็สิว่าบัก3 เมตรกว่าอยู่บ่
ป๊าดพี่น้อง
เก้าสั้น
ตามด้วยจอเขาใหญ่เติบ
ราคาประมาณเท่าใดก็สร้างเสย
ราคานี่ก็สิ แสนสองพู้นแหล้ว
FC อธิษฐานเอาเด้องวดนี่ ผู้ใดสิ
ใครอยากเป็นเจ้าภาพ
เพราะ
อธิษฐาน
นะครับ
ว่าเป็นเนี่ยเลดผสมทองนะมันได้แพง
ครับผม เนื้อเหล็กผสมทอง
คันเฮาเป็นอะไรมันก็
ป๊าดขึ้นไปอีก3
แน่
เมตรบ่ต่ำเด้นี่
บ่ต่ำเลยครับ
อืมว่าตามเนาะ
ครับผมป๊าด
ทั้งเทิงเพิ่นก็สิมีเป็นแก้วเป็นนี่หยังประดับประดา
ไอ โอ
เป็นจัง้ได๋เขาเจ้าเฮ็ดมาเขาท่าอยู่มันเป็น
ต้องได้ต้องใส่เคียนมายกเล่นบ่
หินแบบธรรมชาติ เคนครับ
ครั
ควรขึ้นไว้ดอกเคนอย่างเดียว
บครับครับเคียนอย่างเดียว
FC ไหนอยากจะเป็น
เคนบัก
ครับ
เจ้าภาพอธิษฐานเอานะครับ
เคนบัก 50 60 เมตรนะ
อ่า FC ท่านใดเนาะครับอยากเป็นเจ้าภาพร่วม ถวายสัตว์หรือว่าถวายมาแล้วครับอยากเป็นอยากร่วมต่ออยากอีเขาก็อธิษฐานเอา
ฐานเอานะครับผมงวดนี้ขอให้เฮงปังๆนะครับ
แม่นเฮา
นะครับเพราะว่ามันก็ใหญ่เนาะสร้างเสย
แม่น โอ้อยู่ชั้นฟ้าพุ่นเด้อยู่ชั้นฟ้า
ครับผม
ขึ้นสวรรค์
พุ่นเด้
เทิงสันฟ้า
เลยนะครับ
ฉัตรนี่ส่วนมากเพิ่นสิเกี่ยวกับระบบกับสูงระบบสูงพรหมเด้
ครับผม โอ
ของพรหมผู้ใดเฮ็ดได้สร้างจุดนี้ก็สิขึ้นพุ่นล่ะพรหมโลก
้ครับผม โอ้ครับฟังสร้างเสยเบาเด้อครับเด้อ
ขึ้นสวรรค์ชั้นฟ้านะครับ
เออ
เป็นแต่เฮ็ดเป็นแต่ร่วมบุญคือหยังนี่เด้
ก็เป็น ตั้งแต่ท้าวมะขะมนพเพิ่นเฮ็ดศาลาพันห้องแม่นบ่ล่ะเพิ่นเฮ็ดซ้อฟ้าหมดก็ยังได้เป็นฮอดอัน
ครับ
เออ ครับ
ท้าวสวรรค์พุ่นตัว
โอ
ครับ
ท่านจะตู้มท่านที่หนึ่งพุ่นตัว
ครับผม ครับ โอ้ครับ
อานิสงส์หลาย
อธิษฐานเอาเนาะครับเนาะอธิษฐานเอาให้ได้ร่วมบุญถวาย ยอดสัตว์เพราะว่าสัตว์ใหญ่ครับผม อธิษฐานเอางวดนี้ละวัน1พฤศจิกายนอันนี้เพิ่นเอิ้นอันใดครับไอ้องค์พญานาคองค์เฝ้าประตูบ่ให้จังใดนี่ครับท่านเสย
มีชื่อปะ
จักยังบ่รู้คือกัน
ยังไม่รู้ชื่อ
ยังบ่รู้
ต้องถามปู่ให้ปู่เพิ่น
ต้องถามปู่ก่อน
แม่นต้องถามปู่ให้ปู่แล้วองค์ใดเราก็สิบอกดอกปู่
ครับ โอ้ครับแต่ว่าไอ้บัดนี้
ปู่เรารู้ดี
มีแต่องค์พญานาคบ่มีหลายองค์อยู่ที่เฝ้าท่านดัน
มีแต่องค์พญานาคครับ
ครับผม
ตามนั้นไป
ครับผม
ตามทีละอย่างไปเฮ็ดนั่นบ่ได้
ครับคอยทีละอย่างทีละอย่างไปเนาะ
แล้วเป็นอย่างเป็นอย่าง
ครับงวดนี้ช่างเฉยชอบเลขอะไรอ่ะงวดนี้
ครับ อ่า
เจาะใจเลย
โอ้ย
<laughs>
บ่เลี้ยงเขาเนาะ
เจาะใจ
อ่า เว้าเรื่องฝันก่อน
ต้นใหญ่ได้ยิ้มซ้ำบ่เรื่องฝันพอซ้ำกอไผ่นี่แหม
ติ
ฮะ
หน่วยซ้ำผีแหม
อันไหน
ต้นเขา
ต้นเขา
เออ
ก่อซ้ำก่อไผ่
มันก่อไผ่หน่วยซ้ำเพีย
ปาด
ของไผข่อยก็บ่รู้แล้วก็ไปลักกินแหม
โอ้ช่างเสือไปร้อยกิน
ลักเอาไม้กอดึงลงมากองแล้วมากินแหม
เอ
ไอ้
อ
ซีมเบิ่งว่ามันเป็นไดหั่นน่ะหน่วยซ้ำปูมือเนี่ยล่ะ
ครับ โอ
ได้ซีมสามหน่วย
้ ได้ซีมสามหน่วย ห่วย
อัน ซีมเบิ่งแล้วมันเป็นคือบักตาลนี่แหมคือบักเจ้าคือบักตาลเนี่ย
ที่ โอ้เป็นเจ้าคือบักตาล
เป็นหวานๆโอ้แซ่บตัวนี้หั่นดอก
โอ้ชิมสามหน่วยนะครับสามหน่วย
ฮะ
สามหน่วยแม่นบ่
กินสามหน่วย
เอ
เอามา
เป็น
อ
หาแต่ว่ากินสามหน่วยได้กินสามหน่วย
แนวทางนะครับผม
เอามาหาหน่วยกินสามหน่วย
แม่น ดึงได้ทั้งยันคนเห็นนะ
ครับ
เออ
บัดนี้สร้างเสยฝันจังซั่นแล้วคิดว่าจังไดครับคันแม่นเฮาจะไปเสี่ยงโชค
เมื่อชุดนั้น แม่ครูไปบวงสรวงอยู่อันวัดสาธุบลขององค์ญาเนาะ
โอ้เปิดเนตรบ่ครับโอ้ครับผม
พอดี เนี่ยเลยฝันว่าให้เพิ่นให้ไปเก็บเห็ดว่าซั่นเอาแม่เห็ดอยู่ข้างๆโพนว่าซั่น
โอ
ก็เลยไป้เก็บเห็ด
ข้างๆพ้นองค์ปูนบ่
แม่น
อื
ได้เห็ดสองดอก
ม
แต่ว่าเห็ดมันคือมันซื่อๆคือเทียนนี่เด้
ติ
ซื่อๆคือเทียนนี่บ่มีบานมันเป็นซื่อๆแหลมๆขึ้นจังซี่
เฮ็ด แต่ว่าสองดอก
ได้สองดอก
<laughs> แล้วสร้างเสยสิไปหยิบตัวใดล่ะกันฝันว่าซั่นครับ
ไม่หยิบเมื่อวานก็หยิบหนึ่งๆแล้ว
ผมว่าได้หยิบหนึ่ง <laughs> ว่าด้วย
หยิบหนึ่งๆแล้วได้ฝันว่าได้กินข้าวกันเด้ เลยฝันว่าได้กินข้าว
ครับผม
พิจารณาดูนะ
<laughs> เออ
โอ้สิว่าอันนั้นอยู่ว่าหั่นดอก
ครับเป็นแนวทางนะครับ
ครับพิจารณาเอาเด้อครับอยู่
สุดก่อนหั่น บางสองสามมื้อก็ฝัน ฝันว่าเห็นอันปู่เวสสุวรรณขึ้นรถทั้งหลังว่าซั่นอ้วนใหญ่เลยครับต้องแบบเท่ากูเว้นนี่ล่ะโตแดงครึ่ง
ป๊า ด ไอ้ ปู่เวทน่ะ
เออ นั่งท้ายรถแหมโอ้กระบะสิบ่ไปบ่น้อซั่นดอกล้อหน้าก็เหินเพราะล้อ
ป๊าด
ขึ้นท้ายเลย
หน้าแหม
องค์ใหญ่หลาย
ใหญ่
ขึ้นรถคันใดครับช่างเสย
ซ้ำ ปู คันนี้แหละ
03นี่บอก
ขึ้นของ <laughs> ช่างเสย
ซ้ำปูกูเว้นนี่แหม
เอ
ซ้ำนี่
เออ
อ
แหมซ้ำนี่แหม
03นี่บอก
โอ้
ใหญ่ๆจังซั่นล่ะ โอ้ยรอดบ่รอดเนาะ
<laughs> ช่างเสยฝันว่าปู่ท้าวกุเวนหรือปู่ท้าวเวสสุวรรณ
องค์เดียวกัน องค์เดียวกัน
ขึ้นท้ายรถช่างเสยเอาแล้วพี่น้องทะเบียนรถ9803
องค์เดียวกัน อันเดียวกันองค์เดียวกัน
เออ
มาตรงกับแม่ครู่ว่าแม่ครู่ไปจุดธูปอยู่ไสเกาะ
แม่นแม่น
แต่ว่าเสียผ้าบ่ใส่เด้
ที่ แม่ครูไปจุดธูปที่วัดสันบนได้ 03 ด้วย
เสียอันใส่ส่งอยู่เสียบ่ใส่โตแดงครึ่งอยู่เนาะ
เออ
โอ้ พังแล้วเนาะปู่เอ้ยซั่นดอก
เออตัวเดียวกันกับที่แม่ครูจุดธูปเลย
ขึ้นท้ายรถเนาะครับเนาะมันก็
03 ได้รถ
9803แต่ว่าตัวเลขของช่างเสยนี่มักออกดีเด้บ่ว่าจะเป็น0390 ครับ 98จังซี่
อยู่ไสก็สร้างแต่ว่าเฮ็ดขึ้นองค์พญานาค
ครับผม
มาตลอด
มาตลอด
อยู่สาธุบนสุดนั้นก็นกไปขี้ไปอันตอดรถตั้งโดดเนาะแย่งกระจกแล้วก็ซ่องแย่งแล้วก็ซ่องบินหนีมาแย่งอยู่หั่น
โอ้ สุดนั้นมันออกตัวใดครับช่างเสย
ก็98กับ 03เทิงบนเทิงล่าง
98 98กับ03ทั้งบนทั้งล่างเอ้า
ครับ
พี่น้องเอางวดนี้ก็ขอให้ความฝันของช่างเสยเนาะหรือว่าปู่เวทเนาะ
ครับ เออ ครับผม
มาขึ้นรถช่างเสย
ครับ
นั่งท้ายรถนั่ง
ก็ขอให้ FC ได้โชคได้มานำสาธุสาธุครับขอบคุณหลายๆช่างเสยครับ
เออสาธุสาธุไปน้ำ ครับ ครับขอบคุณ
ครับครับ
ที่ได้รบกวนเวลางานเนาะครับเนาะครับขอบคุณหลายๆ
มากครับเป็นแนวทางนะครับผมครับครับ
ครับแอด ยิ้มไอ้ช่างเสยทำงานต่อครับ
เอาไปเบิ่งหัวนาคดู
ไปเบิ้งหัวหน้ากว่าข้างบนบ่อามา
หัวนาคจะเข้าดู
ครับไปเบิ้งหัวหน้าคือ
ที่ได้เข้าแบบเรียบบาด
ช่างเสยกำลังออกแบบเนาะครับ
หัวหน้ากันนะครับ
กำลังเขียนแบบอยู่
โอ้ปูกระเบื้องเรียบร้อยตัวนี้
ครับ
ครับผม ปาด
ไว
ใส่ฟ้ามันเก็บพุ่มอันนี้เป็นพุ่มบัวใส่ฟ้าเก็บพุ่มบัว
ครับ ครับอันนี้เป็น
ของขลัง
หัว
เขียนแบบนะ
ครับ หัวองค์ปู่นะครับเนาะ
ยังบ่แล้ว
ยังบ่แล้วครับเป็นเศียรเพิ่น
เป็นแบบที่ช่างเสเขียนไว้
ครับ ครับกำลังออกแบบ
กำลังแบบอยู่
ครับผม
ได้ครับได้
ได้ ครับกำลังออกแบบนะครับ
ช่างเสเขียนไว้
เศียรองค์พญานาคที่กำลังเฮ็ดนี่ครับผม
เสียนพญานาค
ครับผมเศียรพญานาคครับอย่างสวยงาม
โอ้สวยงามมากเลยนะครับ
ครับ โอ้
สุดยอดสุดยอด
เอานาผู้ปู่ยังไงเนี่ยทางเสยเพราะว่าคุณเฝ้าประตู
อันนี้ก็
เอานาเข้มๆเล็กน้อยนะ
โอ้ สวยสวยสวย
ครับเพราะว่าเฝ้าประตูเลย
เพราะว่า หัวมันแยกออก
ครับผม
หน่อยๆนี่
ครับในนาเข้มด้วยป่ะครับว่านาหวานครับในนาเข้ม
ครับ ดีแล้วล่ะชอบ
ครับเพราะว่าองครักษ์เนาะเฝ้าประตูครับพระมหาเจดีย์ ครับเฮาสาธุสาธุนำกันนะครับช่างเสยเพิ่นกำลังออกแบบ ครับอันนี้เป็นด้านในของพระมหาเจดีย์นะครับเด้อครับอย่างสวยงามแตงโมส่องเบิ่งด้านใน ครับผมพระมหาเจดีย์
อายเลยอายเลยชอบอายเลยสวยสวยสวย
ครับโอ้สวยงามบุญบารมีเนาะครับบุญบารมีครับที่ได้เฮ็ดได้สร้างร่วมกันครับเอาถ่ายลงไปข้างล่างทางนี้ให้งามพอนี่ ดู มาเบิ่งภาพบรรยากาศข้างล่างนะครับจะเฝ้าวิ่นหัว ครับผม
โอ้ช่าง
อันนี้
เพราะช่างอายเลยนะ
ฮะ
เด็กวัดช่างอายเลยเนี่ย
ช่างเสยปั้นจักมือนี่ครับใช้เวลาปั้นจักมือครับองค์สององค์ปู่สององค์
บ่สองสามมื้อ
<laughs> ผมมาสร้างพากันมาเห็นเวลาได้ยินแต่แม่ครูว่าปั้นแล้วว่าซั่นว่าเอา
มื้อแล้วกันพวกหลายคนเนาะ
ครับสองพระองค์นะครับเนาะเฝ้านาครับพระมหาเจดีย์ครับผมFC กอธิษฐานเอาครับนี่แหละครับ ด้วยบุญครับกุศลนะครับที่แม่ครู่หอมหวนครับเป็นสะพานบุญใหญ่ครับที่เป็นผู้เสียสละนะครับเป็น ผู้เสียสละสายบุญครับครับผมท่านที่ผู้เสียสละที่พาลูกศิษย์ลูกหาทั่วโลกทั่วประเทศครับได้เฮ็ดได้สร้างเฮาก็สาธุสาธุเอาสร้างกำลังปั้นองค์พญานาคสองพระองค์นะครับเนาะอยู่ ประตูบันไดขึ้นครับบันไดขึ้นของพระมหาเจดีย์ครับพระมหาเจดีย์ปุรีเนาะครับโอ้ยังสวยหรูเลยพระมหาเจดีย์ปุรี ครับคุณเนี่ยปัทมากำลังขอ3ตัวบน2ตัวล่างว่าซั่นเอาเข่งๆเด้อปูเด้อว่าซั่นว่าครับผมอยู่ด้านล่างเนาะครับเนาะ ผู้ใดก็ตั้งความหวังไว้กับ องค์ปู่เนาะครับองค์ปู่ทุกพระองค์เพราะว่าลูกหลานกับบาดเจ็บมาหลายเด้ครับลุยหน้าลุยหลังไปเขาแต่ทางหน้าครับไปเขาไปอยู่ทางหน้าคือ962งวดที่ผ่านมาปู่ก็ให้ถือกอยู่แต่ว่าเฮาบ่ได้เงินเนาะครับเพราะว่ามันไปอยู่ทางหน้าคันสองอยู่ทางหน้ามันก็สิได้เงินอยู่งวดนี้แอดยิ้มก็บอกปู่และล่ะปู่ต้องเอาอยู่ทางท้ายมันค่อยสิได้เงินครับปู่ก็บอกว่าเอาสัตว์บ่ยิ้มบอกพ่อในแมวสั่นปู่ได้บอกว่าเอาตัวท้ายเอาตัวท้ายปู่ได้บอกยิ้มไปดึงลอตเตอรี่17ใบเนาะครับเนาะ17ใบโอ้17ชุด10ใบเด้อครับเด้อแล้วก็ปู่บอกแม่ครู่ไปดึงลอตเตอรี่ ครับ19ตัวเดียวเนาะครับเน้นๆก็ขอ FC ทุกๆท่านครับชุกชมกันมาเดี๋ยวพาไปซ่องทะเบียนรถช่างเสยครับ ทะเบียนรถช่างเสยนะครับช่างเสยฝันว่าองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณครับขึ้นท้ายรถช่างเสย ครับก็มาตรงกับช่างแม่ครู่ไปจุดธูปอยู่วัดสาสนุบลวรารามครับ ช่างเสยขออนุญาตมาสี่เหรียญป้ายทะเบียนให้ยิ้มจักบาทเนี่ยนะครับผม
ปูแล้วหนังอยู่ด้านหลังพุ่น
ครับ
เหินเสลอเสลอขึ้นเลย
ครับ ครับผมเดี๋ยวเด้อช่างเสยกำลังสี่นั่งลงดูครับ ขออนุญาตถ่ายเลยเด้อ ครับผม
ลูกทานแล้วได้ทานแล้ว
วืบ เดี๋ยวแตงโมก็ได้ถ่ายว่าซั่นว่าครับ ครับผมอย่าว่าดุ
โอ้ยโทษว่าจะพอค่ะบ่เป็นหยัง
ครับ ครับให้แตงโมถ่ายนำ ฝันว่าองค์ปู่ครับมาขึ้นท้ายรถคันนี้ล่ะครับแม่นเบิดแม่นแตงโมเข้ากันเบิด เพราะว่าเขาฮอดเลขธูปโอเลขกันหางประทัดเทิง98เทิง0เทิงนั่นเนาะครับเนาะ
ค่ะเพราะว่าหางประทัดเนาะค่ะหมุน
ครับผม
หมุนเนาะค่ะก็
ครับ เป็นตัวเดียวกัน
ค่ะเป็นตัวเดียวกัน
ครับคิดว่าในใจสร้างเสือนี่โอ้98นะครับคุณสี่ว่างั้นเด้
เพราะว่าเพิ่นนั่งอยู่ข้างหลังเลขต้องมาข้างหลังเนาะ
โอ้นั่งอยู่ทางหลังครับผม
เลขต้องมาข้างหลังเด้
ครับ
ไล่มาถึง
ได้ภาพแล้วบ่แตงโม
จ้าได้
ครับแตงโมได้แล้วเนาะครับเนาะครับขอบอกขอบคุณขอบคุณช่างเสยหลายๆนะครับช่างเสยเพิ่นก็อยากให้ FC ครับได้โชคได้หมานได้โชคได้ลาภนำกันครับก็เฮ็ดทุกวิธีทางนะครับเพื่อ ก่อนที่ได้เฮ็ดได้สร้างเนาะครับก็ด้วยบุญบารมีเนาะครับหรือว่า องค์ปู่เนาะครับบ่ว่าองค์ปู่ชีปะขาวองค์ปู่ลี่องค์ปู่ตาหรือว่าองค์ปู่ทุกพระองค์ครับดลบันดาลประทานโชคให้ลูกให้หลานบางเทื่อเพิ่นก็มาปู่เพิ่นก็มา
สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะสวัสดีค่ะ
ครับเข้าทั้งความฝันของช่างเสยเนาะครับช่างเสยนะครับช่างเสยเพิ่นก็ได้ลอตเตอรี่เรียงกันหลายงวดได้แตงโม
ค่ะ
ครับผมบ่แน่ที่เฮาไปเพิ่นสิเอาในใจอะนะครับช่างเสยเพิ่นสิในใจของเพิ่นเนาะครับแอดยิ้มก็บ่รบกวนเวลาเพิ่นดึงดอกหยิบดอกครับเพราะว่าเป็นบุญไผบุญมันโชคไผโชคมันครับก็ให้โชคๆมันๆนำกันเบิดทุกผู้ทุกคนครับ FC ครับมื้อนี้ครับมื้ออื่นอย่าลืมช็อตเด็ดเพราะว่าปู่ตาสิเต้นใส่กลองยาวเพราะว่า FC จากจังหวัดบึงกาฬครับเพิ่น บาบนได้ครับประสบความสำเร็จบ่ฮอดอาทิตย์แตงโมโทรมาเลยครับประสบความสำเร็จแล้วเกินคาดนะเหลือเชื่อครับเพิ่นเลยถวายกลองยาวแต่ว่าเพิ่นบ่ได้เรียกมื้อเด้เพิ่นโทรมาให้แอดยิ้มถามปู่ให้ว่าสิเอามื้อใดปู่ได้จัดเอาวันที่1เลยแอดยิ้มกับแม่ครูขอมื้อรุ่นก็บ่ได้ปู่บอกว่าบ่ได้เพราะต้องกินข้าวก่อนว่าซั่นว่าเอาใส่มือเลขออกสลองเลยงวดนี้ว่าซั่นว่าสลองก่อนเลขออกเลยว่าซั่นอ่ะ FC ก็โชคๆมันมานํกันมื้ออื่นครับสิมีปรากฏการณ์อันใดเนาะครับปู่สิเน้นย้ำประทานโชคให้ลูกให้หลานตัวใดก็ติดตาม ไปพร้อมๆกันนะครับกดไลค์กดแชร์ไว้สำหรับคลิปนี้แอดยิมแอดแตงโมแอดไอกราบขอสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ